เซอโยแอนเทเขาชูนับเซอโยอทขาชนับเ อยแอนทขาวชนับเซอยแอนทขาวนับเซอยแอนทขาวชนับซออวาใคลร้องไห้ C R Y ใครร้องให้ C R Y ใครร้องให้ C N O N O C ฟังครูก่อน C R Y ใครร้องให้ C R Y ใครร้องให้ C R Y คลายร้องไห้ r Qui, hai, C R Y คลายร้องไห้ C R Y คลายร้องไห้ C r A Y O N K N สีทีดินสอสี C R N Y O N ค K น ดินสอสี C R a Y O N K N เดินสอสี C R a Y O N K N ่อสี N ดินสอสี C O P ครับถ้วย C O P ครับถ้วย C O P ครับถ้วย CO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 P ครับถ้วยช้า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 อย่าพูดเร็ว ซโยเทคทซโยเทคูาดทาดซโคเทีาดคะดซโยเทเซโยชีทาดคะปะคดทาดคะปาดปะเซโยทเซโาดคะาดซโยเทเาด ตาซีโอทีค oh. oh. uh. ัทตาซีโอทีค like. ัทตาซีโอทีคัทตาซีโอทีคัทตาดีเอดีดัตพ่อดีเอดีดัตพ่อดีเอดีดัต พ่อ D A D Dad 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 พ่อ D A N C A Dance เต้น <pen S 2> D E N C E Dance เต้น D a N C E Dance เต้น D a N C E Dance เต้น e. D E S, D e S K Dance โต D E S K เด็กส์โต้เดีเอสแคร์ดกสต้เดอเอสแคร์ดกสต้เดีเอสแคร์ดกสต้ เซอโอโยแอนเทคาวชูนับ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 เซอโอโยแอนเท เขาชูนับ C O U N T เขาชูนับ C R Y ใารร้องไห้ C R Y ใครร้องไห้ C R Y ใารร้องไห้ C R Y ใายร้องไห้ C R Y คลายร้องไห้ C R Y คลายร้องไห้ C R Y คลายร้อง C R Y คลาย C r a Y O N K N นสอสี C R a Y O N K N ดิ n สอสีี C R a Y O N K N ดินสอสี C R N Y O N K N ดินสอสี C o P รับถ้วย C o P ครับด้วย C O P C O P คา้วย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 แล้วน้องจำพยัญชนะได้กตัวอย่างอ่ะอย่างครับอันนี้เป็นน้องแก้วแล้ว C O T C O T คาท์ตัด ซโทีาตาซโทีขาตาซโีาตาซโีาตาซโีาตาซีอทีตซีตาดีเอดีดัดพ่อดีแดัพ่อดีอดีดัดพ่อดีแดัพ่อดีอดดัพ่อดแอดดัพ ดีแอดีดัสพ่อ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 ดีแอดีดัสดีแอร์ดีอดีแสพ่อดีแอแอร์ดีอดีแสพ่อดีแอแอร์ดีอ Dan stand. D E N C E. Dan stand. Dan stand. D E S K. Dex. Top. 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 D E S K. Dex. C O U N T เท้านับ C O U N T C O U N T C O U N T เท้านับ C O U N T เท้านับ C O U N T เท้า C O U N T เท้า O U

คืออาวใครนู R ้ให้คายในให้อาวคนูอาวใคยนให้คอาคนูให้อานใ C R A Y O N K a N C T N C R a. C R A Y O N K a N C T N C R E Y O N K N C T N C R a Y O N K N C T N C O P ครับถ้วย C O P ถรัถ้วย C O P ถรัถ้วย C O P ครับถ้วย C O P ครับถ้วย C O P ถรัถ้วย

D E N C E D E N C E D E N C E N D N S T A N D E N C E D A D E N C E D A D E N C E ดนซเตน D K ดนเต้ D E ดนเ K ดนซ์ต้ K นะช้าช้า D E S K ดน D E S K แดต D E S K ยัยช้าช้า D E S K แดนซ์เ D E S K เดสก์เอสก์เดสก์ A S A S อ่าโอเคปาพัดได้